นะคะเราเราต่อกันเลยนะคะเผื่อเราจะได้เลิกเร็ว อ่า เราพูดกันไปสองเรื่องแล้วนะคะรายรับรายจ่ายนะคะเครื่องมือตัวที่สามเงินกู้ เงินกู้ กฎหมายหลักๆนะคะที่ที่กระทรวงการคลังใช้ดูแลในเรื่องของเงินกู้ก็คือตัวพรบวิธีการงบประมาณพศสองห้าศูนย์สองนะคะแล้วก็ ตัวพรบการบริหารหนี้สาธารณะพศสองห้าสี่แปด นะคะ จริงๆตัวพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณเนี่ยสำนักงบประมาณเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะ ปรับพรบตัวนี้นะคะถ้าเขาปรับเนี่ยมาตรานี้จะหายไปก็จะมาปรากฏอยู่ในที่พรบหนี้สาธารณะที่เดียว จะเห็นว่าในเรื่องของการกู้เงินเนี่ยเขาจะพูด ไว้ว่า นะคะเอาตัวหลักเลยนะคะบริหารหนี้สาธารณะ กู้เพื่อชดเชยขาดดุลงบประมาณหรือเมื่อมีรายจ่ายสูงกว่ารายได้นะคะพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ปรับโครงสร้างหนี้สาธารณะ ให้หน่วยงานอื่นกู้ต่อแล้วก็พัฒนาตลาดตราสารหนี้ในประเทศ นะคะแล้วก็จะมีมาตรา มาตรามาตรา ยี่สิบเอ็ด การกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณหรือเมื่อมีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ในปีงบประมาณหนึ่งให้กระทรวงการคลังกู้เป็นเงินบาทไม่เกินวงเงิน ร้อยละยี่สิบของงบประมาณรายจ่ายประจำปีที่ใช้บังคับอยู่ในขณะนั้นและงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติม และร้อยละแปดสิบของงบประมาณรายจ่ายที่ตั้งไว้เพื่อสำหรับชำระปีงบต้น จะเห็นว่าที่เอามาให้ดูหลักๆเนี่ย ในเรื่องของการกู้เงินที่กำหนดกรอบไว้ว่าจะกู้ได้เท่าไหร่เนี่ยมีแค่เรื่องเดียวคือกู้ชดเชยขาดดุลคือข้อหนึ่ง นะคะสำหรับข้อสองข้อสามข้อสี่หรือข้อห้าเนี่ย ไม่ได้กำหนดวงเงินไว้เพราะนั้นขึ้นอยู่กับนโยบายว่าต้องการกู้เท่าไหร่ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่รัฐบาลที่ผ่านมาถึงทำพรบสองล้านล้านได้ เพราะไม่ไม่ได้มีกรอบว่าว่าจะต้องทำเท่าไหร่ แต่การกู้เพื่อชดเชยขาดดุลเนี่ยนะคะจะมีกรอบไว้ว่าปีนึงเนี่ยกู้ได้เท่าไหร่ เพราะนั้นถ้าเกินกรอบแล้วก็ไม่สามารถกู้ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นเงินหนี้สาธารณะที่กระทรวงการคลังเนี่ยนะคะหรือหน่วยงานรัฐเนี่ยกู้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ หนี้ในประเทศกับหนี้ต่างประเทศ ส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี้ย กระทรวงการคลังจะกู้หนี้ในประเทศเป็นหลักเพราะว่าในประเทศมีสภาพคล่องคงเหลือค่อนข้างเยอะนะคะหนี้ต่างประเทศเนี่ยเราจะกู้เท่าที่จำเป็นหรือว่ามันมี บางโครงการที่กำหนดว่าต้องกู้ต่างประเทศ อย่างรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะคะบางแห่งเนี่ยจะใช้เนี่ยมันกำหนดว่าว่ามันต้องไปกู้ของต่างประเทศไม่สามารถใช้เงินได้อันนี้ก็จะไปกู้ต่างประเทศ นะคะ อันนี้มาให้ดู ยอดหนี้สาธารณะคงค้างกัน ว่าประเทศเรามีหนี้สาธารณะคงค้างอยู่เท่าไหร่ นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะคะ จะประกาศประมาณวันที่สิบของทุกเดือน เพราะฉะนั้นของเดือนพฤศจิกาเนี่ยยังไม่ได้ประกาศ งั้นข้อมูลหนี้เนี่ยจะช้าอยู่ประมาณสองเดือน ตุลาเนี่ยก็คือเป็นของสิ้นเดือนสิงหา จะเห็นว่าหนี้ของ รัฐบาลเนี่ยทั้งหมดก็จะมีหนี้ของรัฐบาล หนี้รัฐวิสาหกิจที่ไม่เป็นสถาบันการเงิน หนี้รัฐวิสาหกิจที่ไม่เป็นสถาบันการเงิน ค้ำประกันนะคะ หนี้ของหน่วยงานอื่น ทั้งหมดเนี่ยหนี้สาธารณะของประเทศเนี่ยมีทั้งหมดก็คือ ห้าล้านหกแสนห้าหมื่นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน นะคะ ปัจจุบันนี้ล่าสุดที่มี นะคะ เป็นหนี้ในประเทศสัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นหนี้ต่างประเทศสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดูสัดส่วน อย่างที่เรียนนะคะว่าปัจจุบันนี้เราพยายามกู้เป็นหนี้ในประเทศจะเป็นส่วนใหญ่ นะคะ มาดูสัดส่วนต่อ จี ดี พี จะเห็นว่าตอนที่ทำพรบสองล้านล้าน ถ้าใครได้ฟังแถลงข่าวเนี่ยก็พยายามว่ารัฐบาลจะเน้นว่า เอ้ยมันไม่เกินนะ หนี้มันยังเป็นสัดส่วนน้อยต่อ จี ดี พี อยู่ ถ้าไปดูญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยหนี้สาธารณะเนี่ยเขาเป็นสองร้อยเท่าของ จี ดี พี เลยนะ แต่เทียบกันญี่ปุ่นเนี่ยเงินออมเยอะ เขามีหนี้เยอะ เขาเงินออมเขาก็เยอะ แต่ประเทศไทยเนี่ยเงินออมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ เปรียบเทียบกันตั้งแต่ปี ห้าห้า เนี่ยนะคะ ปัจจุบันนี้ หนี้สาธารณะอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะคะ ทรัพย์สินของรัฐนะคะ เราดูไปแล้วทั้งเรื่องของรายรับรายจ่ายหนี้สาธารณะนะคะ ทรัพย์สินของรัฐเนี่ย ประกอบด้วยอสังหาริมทรัพย์อันเป็นทรัพย์ของแผ่นดินนะคะ ที่ราชพัสดุแบ่งเป็นสองประเภทได้แก่ที่ดิน อาคารและสิ่งก่อสร้าง แล้วก็สองหลักทรัพย์ของรัฐ ที่ที่กรมชลประทานตั้งอยู่นี่เป็นของกรมชลประทานหรือของ ทราบไหมคะ หรือว่าเป็นของเป็นที่ราชพัสดุ ส่วนใหญ่ที่ดินของส่วนราชการนะคะ ก็จะเป็นของธนารักษ์ทั้งหมดนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะขึ้น บัญชีหรือว่าบันทึกบัญชีไว้เป็นของเป็นที่รับพัสดุของกรมธนารักษ์ ขอโทษค่ะ เงินคงคลังนะคะ เงินคงคลังนี้ก็คือเงินที่รัฐบาลมีไว้เพื่อการบริหารราชการแผ่นดิน ก็จะประกอบด้วยเงินฝากธนาคารแห่งประเทศไทย เงินฝากธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนบัตรและก็เหรียญกษาปณ์กรมธนารักษ์ อันนี้เป็นภาพให้ให้ดูว่าเงินคงคลังเนี่ยมาจากไหนนะคะ เงินคงคลังเนี่ย เวลาอธิบายเรื่องเงินคงคลังเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเปรียบเทียบเป็นของถังน้ำ ถังน้ำคือว่าเงินคงคลังเนี่ยณขณะหนึ่งมันก็จะมีอยู่ นะคะถามว่าเงินคงคลังจะเพิ่มขึ้นได้เมื่อไหร่เพิ่มขึ้นเมื่อมีรายได้เข้ามา รายได้แผ่นดินมาจากไหนนะคะมาจากส่วนราชการต่างๆที่ส่งเข้ามานะคะ ถามว่าแล้วเงินคงคลังเนี่ยลดลงได้ยังไงรายได้แผ่นดินเข้ามาก็จะเพิ่มขึ้น แต่จะลดเมื่อส่วนราชการเบิกเงินงบประมาณมานะคะเงินคงคลังก็จะลดลงก็จะจ่ายออกไป นะคะหรือส่วนราชการขอเบิกเงินนอกงบประมาณมา เงินคงคลังก็จะลดลง นะคะหรืออย่างที่เรียนว่า รัฐบาลถ้าตั้งงบประมาณแล้วไม่พอต้องการใช้เงินอีกก็อาจจะเอาเงินคงคลังไปจ่ายได้ นะคะตามมาตราสี่พรบเงินคงคลัง เนี่ยนะคะ ขอประทานโทษค่ะมาตราเจ็ด นะคะ และถ้ารายได้ที่มีเนี่ยนะคะไม่พอกับการเบิกจ่ายเงินถามว่าทำยังไง กระทรวงการคลังก็ต้องไปกู้มาใส่ให้นะคะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกรมบัญชีกลางที่ดูเนี่ยก็คือดูเส้นเนี้ยเงินคงคลังว่ามีไหมมีพอไหมรายได้เข้ามาพอให้ส่วนการเบิกไหมถ้าส่วนการเบิกไปแล้วไม่พอเงินไม่พอแล้วก็จะต้องไปบอกสมนให้กู้เงินเข้ามาไว้แทน นะคะเพราะฉะนั้นเงินคงคลังมันก็จะเคลื่อนไหวทุกวันเพิ่มขึ้นลดลงตามนี้ค่ะ อย่างที่เรียนว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเก็บเงิน เก็บรายได้แผ่นดินเนี่ยนะคะต่ำกว่าเป้าไป เก้าหมื่น ล้าน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเงินคงคลังที่เราคิดว่ามันจะมีอยู่เยอะเนี่ย มันก็จะไม่อยู่เยอะตามที่คาดแล้วมันหายไปแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นการบริหารเงินคงคลังเนี่ยเราก็จะต้องกรมบัญชีกลางก็ต้องระวังให้ดีขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่า อันนี้อาจจะไม่ได้มีของท่านนะคะเอามาให้ดู เป็นข้อมูลย้อนย้อนหลังมาให้ดูว่าการเคลื่อนไหวของเงินคงคลังเนี่ยในแต่ละช่วงของปีเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเงินคงคลังเนี่ยจะไม่นิ่งเพราะฉะนั้นมันจะเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงไปเรื่อยๆต้นปีรัฐบาลเนี่ยนะคะ ของทุกปีเลยสังเกตว่า มันจะอยู่จุดหนึ่งสูงแล้วมันก็จะตกลงมา มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทุกปีเพราะว่าคาดการณ์ได้ในการบริหารเงินคงคลังใช่ไหมคะอยู่จุดหนึ่งต้นปีสูงแล้วก็จะลงมาแล้วก็จะค่อยกลับขึ้นไปใหม่ต้นปีสูงแล้วก็จะลงมาทันทีแล้วก็จะค่อยขึ้นไปใหม่ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ การที่เงินคงคลังมันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะว่าว่าเพราะรายได้รัฐบาลต้นปีเก็บไม่ได้ นะคะ อันนี้ถ้าถ้าดูภาพเป็นปีๆมาเทียบกันเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นต่อเนื่องของห้าปีถูกไหมคะลักษณะเหมือนกันถ้าเอาทุกเส้นมาซ้อนกัน หนูบอกแล้ว มันจะเป็นเหมือนกันเลยค่ะเงินคงคลังมันก็คือต้นปีสูงแล้วมันก็จะ ค่อยๆตกลงมาแล้วมันก็ค่อยสูงกลับไปใหม่ตอนสิ้นปี สาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าเงินสดรับ ต้นปีรัฐบาลเนี่ยนะคะจะเก็บรายได้ได้น้อย เพราะว่าช่วงเก็บรายได้ของรัฐบาลจริงๆเนี่ยจะไปได้อยู่ที่เดือนมิถุนาของแต่ละปีงบประมาณ ซึ่งเข้าไปเก้าเดือนของปีงบประมาณแล้ว นะคะ ต้นปีเนี่ยรัฐบาลจะได้แค่ตัวภาษีหักหน้าที่จ่าย นะคะ ภาษีสรรพสามิตภาษีมูลค่าเพิ่มทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยจะได้รายได้ภาษีพวกนี้มา แต่รายได้ภาษีพวกนี้มาเนี่ยก็จะน้อยมาก ตัวที่เยอะๆที่ขึ้นไปสูงๆเนี่ยคือนิติบุคคล ซึ่งส่งปีละสองครั้ง นิติบุคคลประจำปีเนี่ยนะคะจะส่งอยู่ ปลายพฤษภา เพราะฉะนั้นเงินที่จะได้เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ต้นมิถุนา อันนี้ก็จะทำให้สูงไป กับนิติบุคคลครึ่งปี นิติบุคคลครึ่งปีเนี่ย ก็คือจะได้ปลายสิงหา เพราะฉะนั้นเงินก็จะได้มาประมาณต้นกันยา แล้วพอเป็นช่วงสิ้นปีงบประมาณเนี่ยมันก็พยายามเร่งรายได้หรืออะไรเข้ามาเนี่ยนะคะ เพื่อดันให้เงินคงคลังสูง เพราะฉะนั้นเวลาสิ้นปีประกาศบอกว่าเงินคงคลังสูงเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้บอกว่าเงินคงคลังเนี่ยมันมั่นคง นะคะ เพราะฉะนั้นในการบริหารเงินของกรมบัญชีกลางเนี่ยก็จะดูว่ารายได้เข้ามาเป็นอย่างไรดูรายจ่าย เนื่องจากกรมจัดเก็บรายได้กับกรมที่เบิกจ่ายเงินเนี่ยก็จะเป็นคนละหน่วยอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่สัมพันธ์กันกรมบัญชีกลางเนี่ยก็ต้องดูตรงนี้ให้สัมพันธ์กัน ในแง่การเบิกจ่ายเนี่ยมันจะต่างกับรายได้ อย่างที่เรียนว่าต้นปีเนี่ยเงินที่ออกเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นเงินอุดหนุน ต้นปีงบประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาเนี่ยเงินจะออกเยอะมากออกสูงเลยนะคะ อันนี้มันเป็นนโยบาย ขึ้นอยู่กับนโยบายด้วยว่ารัฐบาลเร่งรัดไม่เร่งรัดแต่หลังๆเนี่ยรัฐบาลเร่งรัดเบิกจ่ายมาแทบทุกปีใช่ไหมคะเร่งให้ออกเร็ว เพราะฉะนั้นพวกเงินอุดหนุนหรืออะไรเนี่ยก็จะออกไปเร็วมากก็จะออกสูงในช่วงของไตรมาสแรกถึงบอกว่าออกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในภาพที่ผ่านมาเห็นว่าเงินคงคลังมันจะไปตกท้องช้างใช่ไหมคะอยู่ในช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามอันนี้คือช่วงที่ทางกรมบัญชีกลางต้องระวัง ว่าไม่ให้มันลงไปถึงต่ำสุด เป็นช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามเนี่ยเป็นช่วงที่ทางสมนเนี่ยจะต้องเร่งระดมเงินกู้ เข้ามาให้กรมบัญชีกลางเพื่อเอามารองรับการจ่ายเงินของส่วนราชการ พอเงินอุดหนุนหมดเพราะว่าเงินอุดหนุนเนี่ยนะคะส่วนราชการจะเร่งเบิกจ่ายจะอยู่ในหกเดือนแรก สังเกตเพราะฉะนั้นเส้นมันจะขึ้นขึ้นลงลงเพราะว่าบางปีก็จ่ายได้เดือนตุลาบางปีก็จ่ายได้เดือนมิถุนาแต่หลังๆแล้วมาแล้วเนี่ยนะคะหกเดือนหลังเนี่ย จะเป็นงบของส่วนราชการจริงๆที่เบิกจ่ายก็จะเป็นพวกงบลงทุนหรืออะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นก็จะทยอยเบิกเส้นมันก็จะไปเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมบัญชีกลางระวังเรื่องการบริหารเงินคงคลังก็คือช่วงหกเดือนแรกของปีงบประมาณ ตรงนี้ค่ะ ที่ต้องดูแลให้ให้มีเงินให้ให้เพียงพอ นะคะอันนี้ก็ขอทานโทษอันนี้ก็อาจจะไม่มีในเอกสารให้เพิ่มขึ้นมานิดนึงคือว่าในฐานะของกระทรวงการคลังเนี่ยนะคะที่ดูแลเรื่อง ทางด้านการคลังของแผ่นดินเนี่ย ก็มีการทำ บริหารความเสี่ยงก็ทำเป็นกรอบความยั่งยืนทางการคลังขึ้นมา ในการดูแลของกระทรวงการคลังในเรื่องของ ทางการคลังเนี่ยเขาก็จะมีสามตัวที่ดูเพื่อ ส่งสัญญาณกับรัฐบาล นะคะตัวแรกก็คือดูหนี้สาธารณะคงค้างต่อ จี ดี พี ไม่ให้เกินร้อยละหกสิบ นะคะดูภาระหนี้ต่องบประมาณไม่ให้เกินร้อยละสิบห้า ดูรายจ่ายลงทุนต่องบประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้า อันนี้มันไม่ได้เป็นกฎหมายแต่เพียงแต่ว่าเป็นเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดขึ้นมาเองเพื่อจะใช้ส่งสัญญาณให้รัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้ ก็ถือว่าไม่ได้ถือว่ามันผิดหรืออะไรใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าก็ใช้เหมือนตอนที่พรบสองล้านล้านเนี่ยออกมาเนี่ยรัฐบาลก็จะบอกว่าถึงกู้สองล้านล้านแล้วเนี่ยทยอยกู้ภายในเจ็ดปีเจ็ดปีสองล้านล้านแล้วเนี่ยหนี้สาธารณะก็ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตัวเนี้ยที่กำหนดไว้ไม่เกินร้อยละหกสิบเนี่ยเพราะว่าตัวเลขร้อยละหกสิบเนี่ย มันมาจากตอนปีสี่สิบที่หนี้สาธารณะของประเทศเนี่ยขึ้นไปสูงที่สุดเนี่ยก็อยู่ประมาณหกสิบกว่า เพราะฉะนั้น ก็มองว่าถ้าถ้าเกินหกสิบเนี่ยมันค่อนข้างบริหารจัดการยากแล้วเพราะฉะนั้นหนี้ของประเทศเนี่ยถ้ารัฐบาลจะกู้เงินเนี่ยก็ไม่ควรสูงไปถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็กำหนดไว้ที่หกสิบ เมื่อสักครู่ที่เราดูผ่านมาใช่ไหมคะหนี้สาธารณะของรัฐบาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เองเพราะฉะนั้นถามว่ายังกู้ได้ไหม ยังกู้ได้ แต่ถ้าย้อนกลับไปอีกนิดนึงจะเห็นตัว ชำระคืนต้นเงินกู้ จะเห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยรัฐบาลชำระต้นเงินกู้น้อยมาก เราบอกว่าภาระหนี้ต่องบประมาณเนี่ยไม่เกินร้อยละสิบห้าเพราะว่า ถ้า จี ดี พี โตขึ้นทุกปีงบประมาณโตขึ้นทุกปีเนี่ยตัวหนี้สาธารณะยังไงเนี่ยก็ไม่ไม่ไปเกินกรอบตรงนี้ แต่ถ้าจะให้ต่ำเนี่ยตัว งบชำระหนี้เนี่ยรัฐบาลต้องตั้งให้มากกว่านี้ ถ้าเราดูสักครู่เนี่ยเราจะเห็นว่าในงบประมาณแต่ละปีเนี่ยงบชำระหนี้ ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆกระทรวงการคลังเนี่ยอยากได้งบชำระหนี้ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแต่ละปี แต่ก็จำกัดเรื่องว่าถ้าให้งบชำระหนี้เยอะเนี่ยงบลงทุนมันยิ่งถูกกดลงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถามว่าตัวนี้ไม่เคยทำได้อยู่แล้วรายจ่ายลงทุนต่องบประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้าจะเห็นว่า หลังๆเนี่ยงบลงทุนของประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ถ้าเพิ่มงบชำระหนี้ให้กับกระทรวงการคลังเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ งบลงทุนก็ต้องลดลงเพราะฉะนั้นงบลงทุนมันยิ่งต่ำรัฐบาลก็จะไม่มีเงินไปลงทุนของประเทศ ปัจจุบันนี้หนี้ยาวที่สุดที่กระทรวงการคลังออกเนี่ยคือหนี้อายุห้าสิบปี เพราะฉะนั้นแน่นอนมันก็ต้องไปสู่รุ่นลูกหลานแน่ๆค่ะเพราะฉะนั้น การบริหารหนี้ของกระทรวงการคลังเนี่ย ถ้าหนี้ครบกำหนดแล้วไม่มีเงินชำระทำอย่างไร เราก็จะใช้วิธี roll over ต่อเราก็คือกู้เงินใหม่ มาชำระคืน ก้อนเดิม นะคะเพราะฉะนั้นหนี้มันก็จะอยู่ต่อเนื่องหนี้ก็จะไม่ลด เพราะฉะนั้นในแต่ละปีเนี่ยสำนักงบประมาณเนี่ยไม่ได้ตั้งงบชำระหนี้ให้ครบแต่ละ สำ สำนักงบประมาณเนี่ยจะตั้งงบดอกเบี้ยให้ให้ครบทุกปี จะเห็นว่างบชำระดอกเบี้ยเนี่ยปีนึงเป็นแสนล้านเนี่ยสำนักงบประมาณจะตั้งให้เพราะว่าเราต้องชำระดอกเบี้ยอันนี้ตั้งให้แต่ชำระคืนเงินต้นเนี่ยตั้งให้ไม่ครบเพราะว่าถ้าต้นไหนเนี่ยไม่ได้ตั้งให้เราเนี่ยนะคะทางกระทรวงการคลังจะใช้วิธีว่ากู้ใหม่เพื่อมา roll over หนี้เก่า เพราะฉะนั้นหนี้ที่เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี เนี่ยนะคะถ้าต่อไปในอนาคตประเทศเนี่ยไม่สามารถเก็บรายได้ ได้เพิ่มหรืออะไรเนี่ยนะคะโอกาสที่หนี้มันจะลดลงมาเหลือ ยี่สิบสามสิบ เนี่ยมันก็จะเหลือน้อยมาก มันต้องให้ประเทศเนี่ยเก็บรายได้ได้สูงได้จริงๆ ค่ะ อันนี้ค่ะ ที่เมื่อกี้ที่เรียนว่าว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาเพราะว่าตอนช่วงที่เราเกิดวิกฤตเศรษฐกิจนะคะแล้วเราต้องกู้เงินเนี่ยหนี้มันจะขึ้นไปประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ด อันนี้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ในความพยายามการบริหารเนี่ยมันก็จะลดหนี้มาได้เรื่อยๆถูกไหมคะอันนี้เขาก็เลยจะตั้งตัวไว้ประมาณ หกสิบ เนี่ยไว้เป็นเกณฑ์ว่าไม่ให้มันขึ้นขึ้นไปอีก นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของของเกณฑ์บริหารความเสี่ยงของกระทรวงการคลัง ภาระหนี้ต่องบประมาณไม่เกินร้อยละสิบห้า นะคะ มันก็จะมามีพีคอยู่ปีนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อย่างบอกว่าว่า ถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยยังไงก็ก็จะไม่เกินร้อยละสิบห้านี่ก็คือตั้งไว้สูงแล้ว ปัจจุบันนี้ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รายจ่ายลงทุนต่องบประมาณไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้าอย่างที่เรียน ว่าช่วงหลังๆเนี่ยงบลงทุนเราไม่ค่อยได้ตาม ไม่ไม่ได้ตามเกณฑ์เพราะว่าเนื่องจากรัฐบาลหลายๆรัฐบาลมีนโยบายมีนโยบายที่ลงไปในส่วนของรายจ่ายประจำค่อนข้างเยอะ นะคะทั้งในเรื่องของเบี้ยยังชีพทั้งในเรื่องเรียนฟรีอันเนี้ยเป็นงบประจำหมดแล้วก็เป็นภาระต่อเนื่อง นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัดส่วนของงบลงทุนเนี่ยมันก็จะลดลงมาต่อเนื่อง นะคะเพราะว่า ความสามารถในการจัดเก็บรายได้อย่างที่เรียนว่ารัฐบาลทำมาตรการ หรือส่งเสริมใช้มาตรการทางด้านรายจ่ายแต่รัฐบาลเนี่ย ยืนตัวภาษีคือคุณไม่เพิ่มการจัดเก็บภาษี ไม่เพิ่มอัตราภาษีหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวรายได้เนี่ยมันไม่โตตามรายจ่ายเพราะฉะนั้นตัวรายได้เนี่ยมันน้อยเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น แกปให้ตัวงบประมาณเนี่ย มันไม่สามารถโตได้มากเนื่องจากว่าการทำงบขาดดุลอย่างที่เรียนเมื่อกี้เนี่ยที่เรื่องของกู้เงินเนี่ย มันมีกรอบว่าถ้ากู้ชดเชยขาดดุลเนี่ยคุณจะกู้ได้ไม่เกินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลถึงอยากทำงบประมาณให้สูงมากขาดดุลให้เยอะๆมันก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามีกรอบอยู่ แล้วอย่างหนึ่งถ้าขาดดุลสูงเนี่ยนะคะแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถ หารายได้มาเพียงพอไอ้ตัวงบชำระหนี้เนี่ยไม่มีมันก็จะส่งกลับมาเป็นภาระของรัฐบาลอยู่ดีว่าว่าไม่สามารถชำระหนี้ได้ เหมือนทางแถบยุโรปที่เกิดปัญหาเนี่ยค่ะโปรตุเกสสเปน ที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้แล้วก็เป็นปัญหาผ่านมาต้องมาลดเงินเดือนใช่ไหมคะลดสวัสดิการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นในในช่วงที่ผ่านมาที่เวลารัฐบาลหลายๆรัฐบาลมีนโยบายมาทางเรื่องของเพิ่มเพิ่มงบประจำเนี่ยมันก็จะมีเสียงเตือนมาว่าระวังนะ เดี๋ยวจะเป็นแบบประเทศยุโรป ที่มาลดต้องมาลดพวกสวัสดิการลงเพราะว่า มันไปลดงบอื่นเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่างบลงทุนเนี่ยมันมีน้อยมากแล้วคุณไม่ลงทุนได้ไหมไม่ได้เพราะฉะนั้น คุณจะไปลดงบอะไรได้บ้างก็ต้องไปดูงบประจำเอางบประจำมาเรียงลำดับ ความสำคัญว่า จะไปลดงบประจำตัวไหนได้บ้างแต่ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยการที่จะไปลดเบี้ยยังชีพ หรือว่าไปลด อี เอ็ม พี หรืออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างกระทบกับฐานเสียงเพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ทำ เพราะฉะนั้นมันก็จะสั่งส่ง ในออกในรูปของหนี้สาธารณะของของรัฐบาลก็คือจะกู้เงินไปเรื่อยๆ นี้สรุปของของของภาคแรกมาแล้วนะคะเห็นว่าว่าทางด้านของการคลังของรัฐบาลภาพใหญ่ อันนี้นะคะมันก็จะมีเรื่องอะไร รายได้แผ่นดินรายจ่ายภาครัฐมีสินทรัพย์มีหนี้สาธารณะมีเงินคงคลัง นะคะห้าตัวนี้นะคะมันก็คือเรื่องของการคลัง นะคะ การคลังเนี่ยมันก็ต้องมีการบริหารการคลังบริหารการคลังเนี่ย มันก็จะมีทั้งเรื่องของนโยบายการคลังเครื่องมือทางการคลังการดำเนินงานทางการคลังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการควบคุมและประเมินผล นโยบายอย่างที่เรียนว่าว่านโยบายจริงๆเนี่ยมันมีหลายนโยบายมีเยอะมากอันนี้ถ้าเป็นทางด้านการคลังเนี่ยก็ต้องใช้นโยบายการคลัง ถ้าเป็นนโยบายการเงินเนี่ยก็จะเป็นของทางธนาคารแห่งประเทศไทย นโยบายภาษีเนี่ยก็เป็นตัวย่อยของนโยบายการคลังนะคะการออมการลงทุน การออมการลงทุนเนี่ยนโยบายตัวนี้จริงๆเคยทำเมื่อตอนตั้งกองทุนกบข นะคะตอนปีสาม ห้า ที่รัฐบาลมีนโยบายตั้งกองทุนกบขเนี่ยเหตุผลหนึ่งเพราะว่าเงินออมในประเทศน้อย นะคะตอนนั้นมีแนวคิดริเริ่มกับเพื่อให้เป็นทางเลือกของ ของข้าราชการเพราะเมื่อก่อนเราเลือกได้แต่บำนาญกับบำเหน็จ ถ้าบำนาญคุณก็ได้รายเดือนไปคนที่ออกจากราชการเมื่อเกษียณอายุต้องการใช้เงินก้อนเนี่ย คุณทำอะไรไม่ได้คุณต้องเลือกบำเหน็จคุณก็เสียสิทธิ์ ค่ารักษาสิทธิ์อื่นๆไป นะคะตอนนี้ ทำอย่างไรถึงถึงได้ตรงกลางก็จะมีแนวคิดในเรื่องของกองทุนขึ้นมา ตอนนั้นรัฐบาลเนี่ยส่งเสริมให้มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของภาคเอกชนหรืออะไรพวกนี้เพื่อได้เงินออมเพราะฉะนั้นตัวกบขเนี่ยตั้งขึ้นมาด้วยเหตุผลก็คือว่าว่าเป็นทางเลือกที่สามให้ข้าราชการกับส่งเสริมการออมเงินของข้าราชการเพราะฉะนั้นในกบขเขาถึงมีว่าให้เราสะสม ถ้าเราสะสมรัฐจะสมทบให้เท่ากับจำนวนที่เราสะสม สามเปอร์เซ็นต์ คือกฎหมายตอนนี้คือบอก สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะให้เราสะสม สามเปอร์เซ็นต์ รัฐจะสมทบให้ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆกบขก็มีมาออกว่าใครอยากสะสมเพิ่มเนี่ยก็เพิ่มได้มากกว่าแต่รัฐยังไงก็สะสมสมทบให้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ให้เลือกได้ว่า กบขเนี่ยการที่ให้มีสะสมแล้วรัฐก็ ลดปรับลดวิธีการคิดบำนาญ ต้องบอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเกณฑ์วิธีการคิดบำนาญจากเงินเดือนเดือนสุดท้ายมาเป็นเงินเดือนเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้าย นะคะ เพราะว่าฐานจะได้ลดลงจากเดิมแต่รัฐให้ ให้แทนในรูปของเงิน ที่ให้ไปชดเชยเดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ แทน เพราะฉะนั้นคุณตอนออกเนี่ยก็จะได้เงินก้อนก้อนหนึ่งตรงนี้แล้วคุณก็สามารถเลือกว่าจะรับบำเหน็จบำนาญแต่เนื่องจากว่าเจตนาเนี่ยรัฐเนี่ยคือเปลี่ยนสูตรบำนาญเพื่อให้คนบำนาญมีเงินก้อนเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อตอนออกเนี่ยแล้วยังเลือกบำเหน็จ บำเหน็จก็ยังเป็นสูตรเดิมเพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่ได้อะไรเลยจากกบขยกเว้นว่าเงินที่คุณสะสมกับสมทบ นะคะเพราะจริงๆเจตนาของรัฐเนี่ยต้องการในตอนที่ตั้งกบขนะคะต้องการให้ผู้รับบำนาญเนี่ยมีทางเลือกว่าได้เงินก้อนด้วยส่วนหนึ่งเพื่อเอาไปใช้ถ้าใครมีภาระทางการเงินกับคุณยังมีเงินยังชีพรายเดือนเท่าที่จำเป็นอยู่ นะคะเป็นเป็นทางเลือกขึ้นมา ตอนนี้ ที่เราได้ยินข่าวกันเนี่ยนะคะที่ที่ว่าจะมีอันดูหรืออะไรเนี่ยเหตุผลมันเนื่องจากว่าว่า พอเริ่มใช้กบขตอนปี สี่สิบ เนี่ยจะมีบางท่านที่เข้ากบขแล้วเกษียณในช่วงห้าปีแรกโดยส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการครู ค่อนข้างเยอะที่เข้าแล้วแล้วออกเร็ว เนื่องจากว่าด้วยหลักการคิดของกองทุนเนี่ยมันต้องมีเงินไปอยู่ในกองทุนแล้วเอาเงินไปหาผลประโยชน์กลับมาเป็นเงินก้อน ถูกไหมคะ แล้วเนื่องจากสมมติฐานตอนที่เขาตั้งกบขเนี่ยเริ่มแนวคิดกันเนี่ยตอนปีสามห้าเขาอยู่ช่วงคิดกองทุนกบขพอดีในในกรมบัญชีกลางเนี่ยนะคะ ปีสามห้าเนี่ยอย่างที่เรียนว่าดอกเบี้ยเนี่ยสูงดอกเบี้ยเนี่ยเงินฝากเนี่ยสองหลัก สิบสอง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมมุติฐานในการทำกองทุนกบขเขาเลยบอกว่าว่าถ้าคุณเอาเงินไปฝากธนาคารเท่านี้คุณจะได้ผลตอบแทนมาเท่านี้โปรแกรมที่เขาคำนวณออกมาเนี่ยมันก็เหมือนว่าถ้าคนเข้ากบขแล้วเวลาได้เงินก้อนเยอะเพราะว่าตัวดอกเบี้ยที่มารันเงินเงินที่เอาไปไว้ในกองทุนเนี่ยมันสูงถูกไหมคะ แต่ ปีที่ตั้งกบขได้เป็นปีสี่สิบเนี่ยมันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้ว พอเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วเนี่ยตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันลงมาเลยแล้วลงมาเร็วมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นแท้จริงไปเทียบกับสมมติฐานตอนที่เขาคำนวณตอนที่เขาจะตั้งแนวคิดตั้งกบขเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นข้าราชการที่เกษียณที่เข้าไปแล้วอยู่ สองสาม ปีเนี่ยออกมาเนี่ยเงินเงินที่รัฐบาลให้ชดเชยคือของต้องเรียกว่าเงินประเดิม คนที่เขาเป็นข้าราชการอยู่แล้วถูกไหมคะในนี้ใครเป็นสมาชิกกบขที่สมัครใจบ้างคะ มีไหมคะ มีใช่ไหมคะ สมาชิกกบขที่สมัครใจเนี่ย คือรัฐบาลก็จะให้เงินประเดิมก้อนหนึ่งคำนวณย้อนให้ตั้งแต่วันที่คุณเริ่มราชการจนถึงวันที่ตั้งกบขถูกไหมคะ แต่เนื่องจากว่าเรารับราชการมาเงินเดือนเราก็ เราเริ่มรับเงินเดือนเราจะน้อยใช่ไหมคะแล้วมันค่อยๆขึ้นมาเวลาคำนวณมันเป็นคำนวณย้อนกลับเพราะฉะนั้นเงินประเดิมเนี่ยมันจะได้ไม่เยอะ พอเงินประเดิมได้ไม่เยอะเนี่ยเวลารัฐบาลใส่ไปให้ตัวเงินประเดิมที่จะไปหาผลประโยชน์เนี่ยแล้วตัวที่ดอกเบี้ยมันต่ำด้วยเนี่ยมันก็เลยน้อยเพราะฉะนั้นเงินก้อนเนี่ยมันก็เลยได้น้อยกว่าที่คาด ต่ำต่ำกว่าที่ที่ที่โปรแกรมคำนวณตอนที่เขาเชิญชวนให้เป็นสมาชิกกบข เพราะฉะนั้นข้าราชการครูที่ที่ออกไปในช่วง ห้าหก ปีแรกเนี่ยเขาก็ร้องรัฐบาลมาตลอด ว่าขอให้เขากลับไปใช้บำนาญเดิมที่คำนวณจากเงินเดือนเดือนสุดท้ายที่เขาได้บำนาญเดิมมา นะคะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของนโยบายรัฐบาลปกติกฎหมายเวลามันเดินหน้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ไม่ค่อยย้อนกลับไปเพราะว่าเวลาย้อนกลับไปเนี่ยมันมันจะมีหลายเรื่องแต่เผอิญช่วงของรัฐบาลที่แล้วเนี่ย บอกว่าให้ให้มาทำตัวนี้ซึ่งในการแก้ไขเรื่องของกบขเนี่ยก็จะมีหลายแนวแนวคิดใช่ไหมคะ ในแง่ของที่เสนอเพื่อไม่ให้เป็นภาระงบประมาณ เพราะตัวนี้ตอนเงินประเดิมที่รัฐบาลใส่ลงไปเนี่ยใช้เงินคงคลังใส่ลงไปประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น กว่าล้านใส่เป็นทุนประเดิมให้แต่ละคนลงไปนะคะ เพราะฉะนั้น คือเนี่ยก็คือทำได้แค่อย่างเดียวว่าถ้าใครจะออกจากกบขจะกบขอันดูเนี่ยก็คือกลับไปรับบำนาญสูตรเดิม ถามว่าอันนี้ดีตรงไหนเข้าใจว่าจะมีชั่วโมงที่แบบหน่วยงานเขาคงจะมาอธิบายรายละเอียดตรงนี้ให้ให้ฟังด้วยนะคะ จะดีกับคนที่ ออกไปเป็นผู้รับบำนาญแล้ว แล้วไปหลายๆปีอันนี้เขาจะเห็นชัดเลยว่า ถ้าเขาออกไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่าบำนาญเขาได้เท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วยิ่งออกไปหลายๆปีเงินก้อนเนี่ยเขาได้มาเท่าไหร่นับวันนี้เขาคำนวณได้เลยว่าถ้าเขากลับไปรับบำนาญสูตรเดิมเนี่ยจะกำไรหรือขาดทุนเพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องคืนเงินเลย จริงๆมันมีอยู่สองอย่างก็คือว่าตอนฐานกบขที่เขาคำนวณเนี่ยเขาคำนวณว่า คนสามสิบห้าปีที่ที่สู่บำนาญใหม่นะคะเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบเดือนสุดท้ายแล้วเขาล็อกไว้ที่เจ็ดสิบล็อกไว้ที่เจ็ดสิบเนี่ยคือว่าให้อายุราชการสามสิบห้าปี นะคะเพราะฉะนั้นใครที่อายุราชการเกินสามสิบห้าปีเนี่ยจะขาดทุนบำนาญอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะถูกล็อกเพราะว่าเวลาคำนวณบำนาญแล้วมันจะได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องตัดไปรับแค่เจ็ดสิบแต่ถ้าใครอายุราชการไม่เกินสามสิบห้าปีเวลาคำนวณบำนาญเนี่ย มันจะได้ มันจะไม่ถูกล็อกตรงเจ็ดสิบแต่มันก็ไปดูที่ฐานเงินเดือนเพราะฉะนั้นเงินเดือนห้าปีสุดท้ายถ้าใครตัน ใครตันห้าปีสุดท้ายตัวเงินเดือน ที่เอามาคำนวณบำนาญกับเงินเดือนเฉลี่ยจะเป็นตัวเดียวกัน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเงินเดือนตันห้าปีอายุราชการไม่เกินห้าปีบำนาญกบขกับบำนาญเดิมเนี่ย จะเท่ากัน แต่ถ้าเงินเดือนไม่ตันเนี่ยมันเป็นเงินเดือนเฉลี่ยเพราะฉะนั้นเงินเดือนเฉลี่ยมันต้องต่ำกว่าเงินเดือน เงินเดือนเดือนสุดท้ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผลต่างของบำนาญสูตรเดิมกับบำนาญกบขเนี่ยจะต่าง แต่ตอนนี้มันก็ต้องตัดสินใจอีกตัวหนึ่งว่าคุณเห็นอยู่แล้วว่าเงินก้อน ข้าราชการทุกคนเนี่ยข้าราชการก่อนดูเนี่ยจะเห็นว่าแล้วว่าเงินก้อนได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นที่บอกว่าตรงนี้จะตัดสินใจยากว่าถ้าเป็นข้าราชการอยู่ปัจจุบันเนี่ย คุณต้องทิ้งเงินก้อนตัวนี้เลยนะ แล้วคุณก็ไปดูเอาในอนาคตว่าวันที่คุณเกษียณน่ะ คุณก็รับบำนาญจากตรงนั้นแล้วคุณก็เก็บไปทีละเดือนละเดือน